สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี เอฟ ซี ครอบครัวสดชื่นทุกท่านนะวันนี้ก็มาเจอกับพี่ต้าบอลนะวันนี้ก็คัดให้คู่เหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะหน้าจอหน่อยละกันเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ต้าหนึ่งหรือว่าฝากกดติดตามให้หน่อยละกันผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะโอเคนะผมในคลิปนี้หกคู่นี้นะผมก็อยู่ในสื่อด้านหน้าของกระชับนี้ทั้งหมดเลยนะไปดูทางด้านของคู่เลยละกันนะผมในคลิปนี้ที่ผมอยากจะยกให้ก็จะเป็นหน้าของนอร์เวย์นะผมจะเปิดบ้านและก็เบียร์ทางด้านของสาธารณเช็กนะคู่นี้ก็ยกให้ไปทางด้านของนอร์เวย์นะผมทางได้เปรียบกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่ปปาตคมนะตอนนี้ก็ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่คือทุกตัวนับไปดูผลงานกันดีกว่านะผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์นะเกมเล่นมาตัวเองห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสี่เกมและก็แพ้หนึ่งในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของโมกาเฟโรไปที่สองประตูศูนย์แรกก็ไปแพ้กับทางด้านของสเปนไปเพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นในครับนั้นส่วนผลงานทางด้านของสาธารณเช็กเก็บออกไปยันห้าเกมหลังนะผมชนะไปสองเกมเสมอสองแรกก็แพ้เพียงแค่เดียวในผลงานล่าสุดเสมอกับทางด้านของโปแลนด์ไปที่หนึ่งประตูในครับนี้บอกเลยว่าทางด้านของสาธารณเช็กเก็บออกเบียนนะบอกเลยว่าฟอร์มมันค่อนข้างที่จะแย่แรกก็มันค่อนข้างจะออกเสมอมากกว่าทางด้านของนอร์เวย์บอกเลยว่าฟอร์มช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางด้านของสาธารณเช็กได้เห็นเห็นได้ชัดเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านของนอร์เวย์ทางด้านของทีมเจ้าบ้านเลยนะในครั้งนี้สบายสบายหน่อยนะผมเกมเล่นบ้านในครั้งนี้หน้าเป้ามีทางด้านของฮาแลนด์ด้วยนะผมบอกเลยว่าน่าสนใจจริงทางด้านของนอร์เวย์ในครั้งนี้มองได้นะครับนะเจ้าบ้านนะครับในคืนนี้แรกก็คู่ที่สองนะผมในครั้งนี้ก็จะเป็นทางด้านของเซเนกัลนะผมจะเปิดบ้านและก็เป็นทางด้านของกราบองนะคู่นี้ก็ยกให้เป็นทางด้านของเซเนกัลเป็นทางได้เปรียบกว่านะผมเมื่อเช้าเปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า ตอนนี้ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่หนึ่งช่วงตัวนะไปดูผลงานกันดีกว่านะผลงานทางด้านของสถิติเฮดสองเกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านทางด้านของเซเนกัลเก็บเก็บชนะไปได้ทั้งสองเกมเลยนะเกมเล่นในบ้านทั้งสองเกม แม้ผลงานล่าสุดเอาชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นส่วนผลงานทางด้านของเซเนกัลตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสามเกมแพ้หนึ่งแรกก็เสมอหนึ่งโดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้อย่างต่อเนื่องเลยและผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของอ่าไนเจนไปที่หนึ่งประตูศูนย์แรกก็เอาชนะทางด้านเซาท์ซูดานไปที่สี่ประตูศูนย์โดยภาพรวมก็ถือว่าน่าสนใจจริงทางด้านของเซเนกัลเกมในบ้านส่วนผลงานทางด้านของกราบองเกมออกไปเยือนห้าเกมหลังหนึ่งชนะไปหนึ่งเกมแพ้สองแรกก็เสมอเพียงแค่สองเกมในผลงานล่าสุดก็ไปเสมอกับทางด้านของกินีไปหนึ่งหนึ่งแรกก็ไปแพ้กับทางด้านของอ่ามอติมอติเตเนียไปที่สองประตูหนึ่งแรกก็เอาชนะทางด้านของคอกโก้แล้วผมไปที่หนึ่งประตูศูนย์โดยภาพรวมก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะออกความมาแพ้มามากกว่าแต่ผมทางด้านของกราบองในครับวันนี้จะออกไปยันอย่างทางด้านของเซเนกัลในครับวันนี้เกมได้บ้านค่อนข้างที่จะดุเดือดและก็ผลงานจากดูจากสถิติเฮดแล้วมาเป็นเกมแพ้ทางกันดังมากเลยและก็เล่นในบ้านทางด้านของเซเนกัลด้วยในครับวันนี้บอกเลยว่าทางด้านของเซเนกัลเก็บสามแต้มแน่นอนนะผมในบ้านในครับวันนี้ไม่น่าแพ้แล้วกันนะให้ขอมองไปทางด้านของเซเนกัลแล้วกันนะในครับวันนี้แนะนำให้กดไปที่ ศูนย์จุดห้า รับประกันความสดชื่นเมล็ดแน่นอนทางด้านของเซเนกัลเกมในบ้านช่วงนี้แรกก็คู่ที่สามผมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของเนเธอร์แลนด์ผมจะเปิดบ้านและก็ไปยังทางด้านของสกอตแลนด์นะคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจอีกหนึ่งคู่นะผมก็ยกให้ไปทางด้านของเนเธอร์แลนด์ผมทางได้เปรียบกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่หนึ่งช่วงตัวตอนนี้ก็ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่ หนึ่งจุดสองห้า สถิติเฮดเฮดผลงานล่าสุดนะผมเล่นในบ้านทางด้านของเซนเนเธอร์แลนด์นะผมในค่ำนั้นก็ จบกันไปที่สองประตูสองรมก็ถือว่าน่าสนใจจริงส่วนผลงานทางด้านของเนเธอร์แลนด์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมเล่นในบ้านตัวเองชนะไปสองเกมแพ้สองและก็เสมอหนึ่งในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของไอร์แลนด์ไปหนึ่งศูนย์และก็แพ้กับทางด้านของฝรั่งเศสไปที่สองประตูหนึ่งโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างเก็บชัยมาได้เยี่ยมกันทางด้านของเนเธอร์แลนด์เกมเล่นในบ้านตัวเองส่วนผลงานทางด้านของสกอตแลนด์เกมออกไปเยือนห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสองเกมและก็แพ้สองและก็เสมอในผลงานล่าสุดออกไปเยือนทางด้านของจอร์เจียก็เสมอทางด้านของจอร์เจียไปที่สองประตูสองและก็แพ้กับทางด้านของฝรั่งเศสไปที่สี่ประตูหนึ่งและก็ไปแพ้กับทางด้านของสเปนไปที่สองประตูศูนย์โดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่พอสมควรเลยทางด้านของสกอตแลนด์ในครั้งนี้ไม่ว่าเกมเล่นบ้านไม่ว่าเกมเล่นนอกบ้านและก็จับจอเปลี่ยนอย่างทางด้านของเนเธอร์แลนด์ในครั้งนี้ฟอร์มทางด้านของเนเธอร์แลนด์ก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะดูดีมาก อย่างต่อเนื่องเลยและก็เปิด rate มาเพียงแค่ หนึ่งจุดสองห้า ในคืนนี้ผมมองว่าทางด้านของเนเธอร์แลนด์ข้ามกำแพงได้สบายสบายหน่อยนะผมแนะนำให้เป็นที่ทางด้านของเนเธอร์แลนด์แล้วกันแต่ผมในคืนนี้ไปลุ้นมาเลขที่สองที่จะสดชื่นเต็มได้เลยทางทางด้านของเนเธอร์แลนด์ในค่ำคืนนี้ส่วนทางด้านคู่ต่อไปแล้วผมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของโรมาเนียนะผมจะเปิดบ้านและก็ทางด้านของไอร์แลนด์นะไอร์แลนด์เหนือนะครับคู่นี้ก็ยกทางด้านของโรมาเนียทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่อ่าครึ่งตัวนะสถิติ head to head นะผมสามเกมที่ผ่านมานะผมเล่นในบ้านทางด้านของไอร์แลนด์เหนือนะผมในผลงานล่าสุดเสมอกันไปที่หนึ่งประตูแรกก็เล่นในบ้านทางด้านของโนมาเรียนะครับนั้นก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มที่เคยเจอมาผลงานเชื่อมาค่อนข้างที่จะเสมอมากกว่าส่วนผลงานทางด้านของโนมาเรียตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมเล่นบ้านตัวเองนะผมห้าเกมหลังเนี่ยชนะไปสี่เกมแรกก็แพ้เสมอหนึ่งในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ไปหนึ่งศูนย์แรกก็เสมอกับทางด้านของอ่า อ่ะเซลไว้ที่หนึ่งประตูหนึ่งโดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้อย่างต่อเนื่องเลยทางด้านของโรมาเนียเกมในบ้านก็ถือว่าดุเดือดจริงๆส่วนผลงานทางด้านไอร์แลนด์เหนือลงเกมออกเบียนห้าเกมหลังนมชนะมาเพียงแค่หนึ่งเกมแรกก็แพ้ไปติดเลยสี่เกมในผลงานสุดแพ้ทางด้านของฟินแลนด์นะไปที่หนึ่งสี่ศูนย์และก็แพ้ทางด้านของสโลวาเนียไปที่สี่สองและก็ไปแพ้ทางด้านของคาซัคสถานไปที่หนึ่งศูนย์ในครั้งนี้เราบอกเลยว่าทางด้านของไอร์แลนด์เหนือจะเปลี่ยนอย่างทางด้านของโรมาเนียฟอร์มช่วงนี้กำลังที่จะดูเดือดในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของไอร์แลนด์เหนือไม่น่ารอดแล้วกันนะให้มองในทางด้านของอาโรมาเนียทางด้านของทีมเจ้าบ้านเลยนะในค่ำคืนนี้เปิดเลยมาเพียงแค่ครึ่งตัวเท่านั้นนะครับผมมองว่าหนึ่งไม่ได้สบายสบายหน่อยนะก็ได้เปรียบเกมในบ้านด้วยในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าไม่แพ้ขาพานหน่อยทางด้านของโรมาเนียในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจจริงนะแรงคู่ถัดไปและคู่นี้ค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของอ่าอียิปต์นะผมจะเปิดบ้านและก็มีทางด้านของนิวอ่านิวซีแลนด์นะคู่นี้ก็ยกทางด้านของอียิปต์ในประธานได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผลงานของผมในผลงานล่าสุดเนี่ยหรือว่าสถิติ head to head แบบเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกเลยที่เคยเจอมาส่วนผลงานทางด้านของอียิปต์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมเล่นมาตัวเองนะผมแพ้เพียงเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะตลอดตลอดห้าเกมที่ผ่านมานะผมเก็บชัยมาทั้งหมดเลยเอาเป็นว่าสิบเกมที่ผ่านมาเลยก็ได้สิบเกมที่ผ่านมาแพ้ไปเพียงเกมเดียวสิบอ่าเก้าเกมที่ผ่านมาเก็บชัยไปทั้งหมดเลยในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของซาอ่าแทนซาเนียลงไปที่สองศูนย์แรกก็เอาชนะทางด้านของจิบูตีลงไปที่หกประตูศูนย์ก็ถือว่าน่าสนใจเกมนะผมทางด้านของอียิปต์เกมแรกส่วนผลงานทางด้านของนิวซีแลนด์เกมออกไปเยือนนะตลอดห้าเกมที่ผ่านมาแพ้ไปสามเกมเสมอสอง ห้าเกมที่ผ่านมายังไม่เคยชนะกันไปเลยในผลงานล่าสุดเสมอทางด้านของไอร์แลนด์ไป หนึ่งหนึ่ง และก็ไปแพ้ทางด้านของกรีซลงไปที่สองประตูศูนย์และก็ไปแพ้ทางด้านของสวีเดนไปที่สี่ประตูหนึ่งโดยภาพรวมนะทางด้านของนิวซีแลนด์เกมออกไปเยือนนะช่วงนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่แย่และก็จะออกไปเยือนอย่างทางด้านของอียิปต์ในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของอียิปต์เกมในบ้านช่วงนี้ค่อนข้างที่ดูเดือดนะครับคืนนี้หนึ่งประตูสบายสบายแน่นอนสำหรับทางด้านของอียิปต์ในค่ำคืนนี้ ส่วนคู่สุดท้ายผมในค่ำวันนี้ก็จะเป็นหน้าของสเปนนะผมจะเปิดบ้านแล้วก็เยือนทางด้านโคลัมเบียนะคู่นี้ก็ยกครับทางด้านของสเปนนะผมเป็นทางได้เปรียบกว่านะผมเปิดมาที่หนึ่งตัวเมื่อเช้าตอนนี้ก็ขยับไหลลงไปแล้วที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สถิติ head to head ระบบสองเกมที่ผ่านมาในผลงานล่าสุดเล่นในบ้านทางด้านสเปนนะครับนั้นก็จบไปที่สองประตูสองแรกก็อีกหนึ่งผลงานย้อนปี สองพันสิบเอ็ด เลยก็เป็นทางด้านสเปนนะผมในคำนั้นเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นส่วนผลงานทางด้านสเปนห้าเกมที่ผ่านมาแพ้ไปเพียงเกมเดียวสี่เกมที่ผ่านมาเก็บชัยมาทั้งหมดเลยในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านจอร์เจียไป สามหนึ่ง แรกก็เอาชนะทางด้านสกอตแลนด์ไปที่สองประตูศูนย์แรกก็ถล่มทางด้านของไซปรัสไปที่หกประตูศูนย์โดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจจริงๆทางด้านสเปนในครั้งนี้ส่วนผลงานทางด้านของโคลัมเบียเกมโอเบียนห้าเกมที่ผ่านมาผมยังไม่เคยแพ้ใครเลยเหมือนกันเหมือนกันนะเป็นการเอาชนะไปสามเกมแรกก็เสมอสองในผลงานล่าสุดไปเอาชนะทางด้านของสปาร์คไบนมไปที่หนึ่งประตูศูนย์แรกก็เสมอทางด้านเอรวาไปที่ศูนย์ประตูศูนย์ในครั้งนี้บอกเลยว่าฟอร์มทางด้านโคลัมเบียก็ถือว่าน่าสนใจจริงและก็ฟอร์มทางด้านของสเปนในครั้งนี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะดูเดือดเหมือนกันดูจากผลงานแล้วหรือว่าสถิติ head to head แล้วในครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นเกมบ้านใครบ้านมันนะทางด้านของสเปนมันก็ถือว่าดูดีเหมือนกันนะในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของสเปนในบ้านในครั้งนี้สบายสบายแน่นอนนะและก็เปิดเลยมาเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในครั้งนี้สบายสบายหนึ่งบริษัทรับประกันความสดชื่นได้แน่นอนนะผมทางด้านของสเปนในครั้งนี้นะกันนะโอเคนะผมแรกก็ชุดการสามนะกันนมในครั้งนี้ก็คัดให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนี่นะไปดูทางด้านของตัวแรกนะกันนะตัวแรกในครั้งนี้นะผมให้มองไปทางด้านของอียิปต์ได้เลยนะสบายสบายหน่อยนะผมเกมเล่นบ้านช่วงนี้แรกก็ตัวที่สองนะผมในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านของ อาเซเนกันนะผมในครั้งนี้ และก็ตัวที่สามนะผมในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านของสเปนได้เลยนะสนามกลางในครั้งนี้บอกเลยว่าน่าสนใจจริงนะหนึ่งเมล็ดความสดชื่นแน่นอนนะโอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครที่สนใจอยากเข้าครัวด้วยกันนะหรือว่าอยากมาตามบอลสดไวๆในครอบครัวผมก็ตามเข้ามาด้วยกันนะปัดขวาเข้าไปนะผมรายละเอียดเขียนมาให้หน้าช่องเลยนะผมก็อย่าลืมกันเข้ามาในครอบครัวด้วยกันนะใช่พวกเราผมยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนเสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะขอบคุณครับ